อะไรอะไร
นี่นี่มานี่ดูเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อะไร อะไรครับอะไรครับอะไรครับไหนไหน
เห็นขาเลยเปล่าเห็นขาเลยเปล่าน่ะ
เออ
ขาขา <chuckles> เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นละพาไปดูใกล้ๆหน่อยดิ
<chuckles> ไม่เอา
ครับ
ตาย
เฮ้ยยี่บิง
เฮ้ยลองดูลองดูปิ้ว
มัน
กูไปแล้ว
พี่ พี่พี่
เฮ้ย
มันมันเฮ้ยมันมันอยู่หลังบังเกอร์มันอยู่หลังบังเกอร์
ได้ว่ะได้ว่ะ โอเค
เอายิงนี่ยิงนี่ยิงนี่
นี่นี่นี่
ยิง
ปิ้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
เฮ้ยยิงได้เนี่ยยิงได้เลยแต่มันไกลได้เลย
เฮ้ยยิงได้ว่ะยิงได้ว่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ
นี่ไงซูมซูม
เออเนี่ยฟรีฟรี ฟรีฟรีฟรีเออนั่นแหละฟรีฟรีเออนั่นแหละเออทุเรศว่ะ
ปีเอ อเป็นไง
เอาเอาเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายเออเนี่ยยิงยิงยิงไปอย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวมันระเบิดเดี๋ยวมันระเบิดเห็นไหมไอ้ไอ้ที
<chuckles> เอ้ยเอ้ย เอ้ ย <chuckles> มันโดดมาตุ้มเลยนะทุกคน
ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เฮ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
กูว่าเละชายหาดกูพัง นานกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วเดี๋ยวรีบดิดับแรดับแร
เออลาก่อนใจไอ้นี่อะไรมีไข่ creeper
เฮ้ย ดับไข่ดับไข่ creeper ไป นี่
มันดับทำไม เอ้า
เอา
<chuckles> ไปทำอะไรบนหัว
เอา แล้วมึงมาอยู่อะไรบนหัวกูเนี่ย
<chuckles>
คืออะไรอ่ะไข่
เฮ้ย
creeper
เออนึกว่ามันจะ drop ถุงมือระเบิดรีบเก็บแล้วก็ระเบิดไอ้เวฟหน่อย
ในนี้เปล่า
ใช่เปล่าเอาติ
อยู่ใน
โอเค
เออ
อย่ามาใกล้กู
เออ เออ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 ตายเย้า
อย่า
ล้อเล่นล้อเล่นใครจะทำพี่ล่ะโอ
ดูดิ เอ้อ
คิดไปเองเมื่อจะเฮ้ยรู้ได้อันนี้มาเว้ยทุกคน
อุ้ยทุกคนผมรู้สึกว่าอำนาจแห่งปืนแม่งสุดยอดเลยอ่ะ
อืมใช่มันขี้โกงมากโอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่นอนไหมนอนเราไม่ได้นอนหลายวันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอำนาจแห่งปืนอำนาจแห่งปืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหน้าปืนยิงดิยิงยิงยิง
ยิงไม่โดน
ยิงยิงไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน
เฮ้ยโดนโดนโดนอืม
ไหนอะโดนอะ ไหนอะโดนไหน
เอา เออเป็นไง
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเอออีกตัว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 
เออ เฮ้ยเวฟเวฟเวฟ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยดูนี่นะดูนี่นะดูนี่นะ
อ่าอ่าอะไรอะไร
พี่เห็นถังน้ำนี่ป่ะเนี่ยพี่ผสมยาพิษลงไปไว้แล้วดูดิ
เออทางน้ำเออทำไม อะไรครับอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ
ใครยิงกูวะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
ว้าว โอ้ยไอ้เหี้ยนี่กูยิงกูจังเลยวันนี้ดิ
แล้วแล้วน้ำไม่ดับวะเนี่ย
มึงวันนี้ดิวันนี้ดิมึงรู้ไหมเนี่ยกูหนืดเด็ก โอ้โธ่นี่ก็ยิงกูเลยโอเคมาทุกคนต่อจาก
อ่าดับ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  เฮ้ยแค่
part ที่แล้วนะผมตอนนี้เนี่ยมานอนก่อนไหม
ไปนอนก่อนดีกว่าหนืดหนืด
คือตอนนี้เนี่ยผมได้เตรียมพื้นที่แล้วก็ได้เคลียร์เรือลำนั้นอ่อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ
ใช โอ้เดือดหนืดไป
อ
เดี๋ยวดูดิพื้นที่ใหญ่ขนาดไหนมันพอปลูกได้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวพาไปดูเว้ยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูพี่ไม่ต้องห่วงมันมันใหญ่เบ้อเร่อเทอท่าแน่นอนอืม
เฮ้ยไปไปไป แย่
มีหลายคนนะถามเข้ามาแบบพี่เวฟครับซีรีส์นี้พี่จะจบตอนอีกกี่ อี พี ผมอยากให้พี่เล่นปรสิตมากก็ อยากรู้ไหมจบ อี พี ที่เท่าไหร่
นี่อะไร
ซีรีส์นี้ผมกะว่าจะทำสักประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบ part อ่ะพี่
โอ้ โห ไม่ต้องดูแล้วนั่นน่ะไม่ต้องดู
เออนี่ทุกคนดูดิ คือตอนนี้เนี่ยผมผมได้ทำพื้นที่ไว้ที่เรียบร้อยแล้ว
โอเค ปลูกต้นไม้ อา
ใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตมโหฬารบอกเลยใหญ่โตมโหฬาร
ยอดเลยทุกคนดูนี่ดิ โอ้โฮ เต่า เต่าเหรอ เต่าเหรอ?
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยพี่เราต้องทำพื้นที่ที่ปั๊มปั๊มปั๊มน้ำก่อน
ปั๊มน้ำคือ
นี่ไงทำแบบว่าที่ปั๊มน้ำอ่ะที่ปั๊มน้ำก็คือที่ปั๊มน้ำไง
อ๋อน้ำ infinity เหรอ
ใช่ แล้วทำน้ำยังไงให้
อ๋อ
infinity โดยที่ไม่กลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เออ ใช้ slab วาง
ไอ้
แน่นอน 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 ไม่ต้องชมไม่ต้องชมพี่รู้
มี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 มานี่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 
อะไรวะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เออ โอเค อ๋อ ใส่บันได
บันไดก็ได้ไม่จำเป็น
<chuckles>
นี่ฮะนี่ฮะดูดิดูดิดูดิไม่คิดอีกแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะทำแปลงของเราเป็นยังไงนะครับซึ่ง
โอเคๆ อะไร พูดถึงพี่ได้เกิดเยอะ อืม
พี่เวฟเนี่ยจะทำแปลงให้มันห่างจากตรงนี้ประมาณสักหนึ่งสองสามอ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
โอ้ ตรงนี้เอาไว้เก็บของดีไหม
อันเดี๋ยวอันไหนตรงไหน
สามบล็อกเนี่ยสามบล็อกเนี่ย
สามเออใช่ใช่เดี๋ยวเอาออกก่อนออกหนึ่ง
อ๋อ
สองสามสี่
โอเค
ห้าก็คือตรงนี้ นี่แบบนี้แต่ว่าเราต้องรอไอเราเอาเอา
ๆ นี่ จะปิดไปให้หมด
slab มาก่อนไหมเอา slab มาใส่ไว้อะ
ใช่ ส อา ลองวาง วาง วาง slab ก่อนค่อยใส่น้ำ ขุดแล้วก็วาง
อ่าโอเคจัดไป
slab ทิ้งไว้
เออเดี๋ยวนะเอานี้มา craft ทุกคนนี่มา
วางบันไดก็ได้
craft แบมได้แบมสี่สิบอันแล้วกูก็จะทำเป็นเอาเป็น
จึ๊บๆ ๆโอ้โฮเอาหิมะออกให้หมดก่อน
slab อ่าไอ้นี่นะ
เออ ไม้สนน่ะง่ายสุด
ไม้สนเออใช่ใช่ใช่ถูกต้องนะ
เออมันจะได้ประหยัด
แล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนเราจะต้องใช้เป็น
แล้วก็ไอ้นี่
เหล็กนะครับแล้วก็โต๊ะ
<chuckles>
กูทำไมไม่ทำโต๊ะ craft ไปตรงนี้ใกล้ๆวะเนี่ยโอเคมา
เออ อะยิงๆๆ
นี่มาสองอันโอเค
พายุ
ชาบาจีเนียสเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแปลงผักของเรา
ๆ อืมๆ
นี่ทำไรอ่ะทำไร
นี่ไงตีพายุไงเนี่ยมันมากวน
แปลงผักนี่เราจะแบ่งโซนเอาไหมพี่
อะไรวะ โซนอะไรวะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตรงนี้
คือถ้าเราจะปลูกอะไรอะ เราต้องปลูกยาว ๆ เว้ย พอเวลาปลูกอะมันจะได้เออ
ปลูกเป็นแถวไหมเป็นแถวไหม
คือเราขับรถไถมันจะได้ไถยาวเลยไงเราจะได้ไม่ต้องซิกแซ็กซ้ายแซ็กขวา
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ทุบตรงนี้ เนี่ยนะไม่ไม่ไม่ผมผมผมมานี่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 ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน ๆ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 
มานี่นี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะก็คือว่าเราทำแบบเนี้ยสองแถวเลยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะสองแถวเนี่ยเป็นเป็นอ่าข้าวแล้วก็เราจะทำอย่างละแถวเป็นมันฝรั่งกับข้าวโพดว่าไง
นะ อ๋อ ข้าวโพดไม่มี
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
แครอท <chuckles>
มัน มันฝรั่งเออหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตรงนี้
เออ เค แล้วก็ขุดตรงนี้ อา แล้วก็วาง slab
อ่าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่นี่เราเอาถึงตรงนี้ไหมถึงตรงนี้ก็พอละ
อ๋อ ถึงตรงนี้
หรือว่าเราจะไปอีกไปอีกช่องก็ได้นะไปแบบให้มันได้นะแต่ว่าเราต้องทุบภูเขาอีกนิดนึง
นี่ไง หนึ่ง สองสามสี่นี่
หนึ่งสองสามสี่
ๆ ๆ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่มันมันต้องเลยอ่ะมันต้องเลยมาเนี่ยมันเลยมานิดนึงอ่ะ
เออพอแล้วๆพอแล้ว เพราะมันนิดเดียวเอง บล็อกเดียวเนี่ย เห็นไหม เราขุดแป๊บเดียว
อ่าโอเคจะไปใส่น้ำเลยใส่น้ำเลยใส่น้ำเลย
ใส่น้ำ ใส่น้ำ ตี
ไอ้
ใส่น้ำ
นี่แหละทุกคนผมจะทำไว้แบบนี้เนี่ยซึ่งเราจะทำให้มันแถวนึงเนี่ยเป็นเอาสองแถวแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะเอามานะ
อือฮึ ใช่
เอามากันอ่าเอาเอานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้อ่า
น้ำ ๆ ๆโอเค แล้วตรงนี้ไม่ขุดเหรอ หนึ่ง สองสี่
อะไร
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ก็เดี๋ยวสิเนี่ยเว้นไว้สามช่องกันแหละหนึ่งสองสามสี่เป็นไงเป็นไงแป๊บแป๊บมีแมลงหวีมาแล้วบูดเลยข้าวกูยังไม่ได้ปลูกเลยบูดซะแล้วหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยวัวไหลวะนี่ทุกคนเราจะใส่ไปแบบพี่พี่พี่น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 ี่
เออ เค แม่งเลยไส้ <laughs> เฮ้ย ไห
ไปเดี๋ยวนะไม่ต้องนับไม่ต้องนับเราเราเรานี่เลย
น ๆ ๆ ๆ ใช่พี่จะ พี่จะเดินไง พี่จะเดินขุด
นี่มันมันตรงอยู่แล้วมันตรงอยู่แล้วมันตรงอยู่แล้วนี
ได้ อ้าว แล้วเวฟไม่ไม่นับไปอะ
่
พี่จะได้ขุดด้านข้างให้ไง
ไม่ไม่ไม่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรพี่มึงมึงมีว่าหน้าที่วางน้ำพี่เอาไป
เออ อ๋อ วางน้ำเหรอ ได้ๆ
เออวางมันต้องแบ่งหน้าที่กันนี่ครับคุณจะมาทำแบบ
โอ้ สกาย
เรียนวงเรียนแบบผมทำไมเนี่ยผมอุตส่าห์แบ้บเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์
เย แต่เราก็หวังดีจะช่วย
ไปใส่สลับด้วยพี่มันจะกลายเป็นน้ำแข็งเอานี่เนี่ยเดี๋ยวไปเอานี่ไปเอานี่หลัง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 ไหน
ไม่มีสลับ โยน มาๆ ๆเออโยนมาๆ ไป แล้วก็นี่
เอ อคือสองแถว
อ้าว
เราเราเราไม่เว้นเลยเหรอเราเราเราไม่ทำแบบรั้วล้อมจะวางข้างบนทำไมมันไม่สวย
อ๋ออ้าว
วางข้างล่างไม่ไม่เราเราเราจะไม่ทำเป็นรั้วแบบล้อมล้อมรอบผักอันชนิดนั้นไปเลยเหรอ
เออ ตอนนี้เราก็ล้อมได้นะ เพราะว่าเห็นไหมเนี่ย คือมันก็ยังเหลือตรงนี้ไง เห็นไหม นี่เหลือตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบอ่ะผมผมแบ่งมาแยกกันหนึ่งนะเพราะว่าผมอยากจะใส่รั้วให้แบบว่าแยกประเภทอ่ะ
โอ้ แยกประเภทเหรอ?
เอออยากจะใส่แบบรั้วแบบแยกประเภทไปด้วยทุกคน
อืมไม่ทันแล้วมั้ง
นี่สวยปะ นี่ไม่มันทันมันทันอยู่มันทันอยู่
โอ้ได้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ทุบตรงนี้คือเนี้ยพี่จะเว้นไว้หนึ่งอันเนาะเพราะว่าเราจะใส่เป็นอ่าไอ้นี่ไงรั้วแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราทำเป็นอ้อยเนี่ยเพราะว่าเราต้องการอ้อยเยอะหรือว่าเราจะทำเป็นปศุสัตว์ไอ้ฟาร์มฟาร์มแกะ
ๆๆ นี่ อืม
auto ก็ได้
เออ เราทำฟาร์มแกะ auto ด้วยก็ดีนะ เวลาเราจะสร้างอะไรมันจะได้สร้างง่ายๆเนี่ย
เออใช่แล้วทุกคน
ทำเผื่อ ทำเผื่อ
อ่าหรือแล้วเราก็สร้างเป็นแบบมีฟาร์มแกะ auto แล้วที่จอดโคโบต้า
โอเค มีที่จอดคูโบต้าด้วย
เออหรือว่าไอ้หนุ่มแต๊กๆอ่ะรู้จักว่าไอ้หนุ่มแต๊กๆอ่ะ
ของดี เนี่ย
เออนั่นแหละโอเคมาหนึ่งสอง
หนุ่มแต๊กๆ เอ๊ะ เอาถังน้ำมาดิ <chuckles>
อันนี้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาไม้มาทำรั้วดีกว่าทุกคนซื้อตอนนี้เนี่ยพี่เวลต้องการรั้วแบ่งอาณาเขตเว้ยเออเดี๋ยวนะขอดูก่อนนี้
ใช่ เอาไปเลย ๆๆเราใส่น้ำให้
เรามีไม้ ไม้เยอะพอที่เราจะแบ่งอาณาเขตหรือเปล่านี่เป็นไงผมบอกแล้ว
ก็อันนี้
ซีรีส์นี้เราต้องเริ่มสร้างแล้วเอออีกอย่างหนึ่งน้ำมันกูเต็มถังเลยนะ
อันนี้ เอ เออ ใช่ ทุกคนล้นอะ จริง ๆ ตอนเนี้ยเยอะมาก
<laughs> เออน้ำมันล้นมากอ่ะเดี๋ยวนะเราจะต้องเอาอ่าใช้อะไรนะเมื่อกี้เอาไม้ใช่ไหมเอาเป็นไม้สนหรือไม้โอ๊กอ่ะไม้สนเนาะ
เออ อืม ไม้สน
ไม่สนเพราะมันจะได้
ไม่ไม้สนมันเยอะไง ไม้โอ๊กเอาไว้สร้างบ้านสร้างอะไรดีกว่า
เอ้ยใช่แล้วเอ่อรั้วรั้วเป็นแบบไหน
อืม รั้วเป็นแบบ เอ่อ เอาเป็นรั้วที่เป็น mod ไหม รั้ว mod อะ
รั้วหมดเหรอ
ใช่ รั้ว mod มันจะเป็นแบบ อ่า รั้วที่มันเป็นแบบเป็นชิ้น เป็นชิ้นอะ
เออโอเคมากูได้แล้วพี่มามาผมได้แล้วผมได้แล้ว
<chuckles> ไม่รู้จะพูดยังไงมันคืออะไรวะเป็นชิ้นเป็นชิ้น
กูก็แปรรูปไม้ไปซะเยอะเลยบ้าเอ้ยสุดท้ายได้ทำรั้วหมดโอเคมาเราได้มาแต่ว่ามันจะได้ครับนี่นะ
ให้ตายเถอะ โอ้ย ได้อะไร
เนี่ยมันต้องแบบเนี้ย
เออใช่อุ้ยมันสวยอยู่นะเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเป็นแบบรั้วกั้นรั้วกั้นทุกคนอันน่า
เอออย่างเท่ดูดิทุกคนดูไว้
มันคือฟาร์มอุตสาหกรรมของเรา
แล้วก็
ผมว่าเราเกิน
ตรงนี้เอาตรงนี้แค่นี้เหรอไอเนี่ย
ฮะ
ที่ปลูกเอาแค่นี้เหรอ หรือว่าเอาเอาไปอีก
อ่าใช่ใช่ใช่เอาปลูกแค่นั้นแหละ หนึ่งสองสามสี่
โอเคโอเคเราทุบตรงนี้ก่อนแล้วก็จึ๊บ
แล้วก็วางกันนี้เพราะแปลงใหญ่เราจะทำเป็นข้าวนะทุกคนส่วนแปลงเล็กเนี่ยพี่เวฟก็
อืม
เนี่ยเห็นไหมพอเขาไม่ใส่สแลบมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ
เอาแล้วไม่ได้ใส่สแลบเหรอ
ดูดิ ความลับปิดจอไหมความลับปิดจอไม่มีเลย
ไม่ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
<chuckles> มันโดดข้ามไม่ได้ <chuckles>
สู้ๆครับสู้ๆครับ
เออเออเรามีเรามีนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิดูดิดูดิเฮ้ยดูดิดูดิด
นี่นี่นี่ อะไร
ูดิ
นี่ไง
ทุเรศเกินดูดิอยู่ๆมาตุ้มกูพังเฉยเลยเนี่ย
<chuckles>
หนึ่งสอง
ก็มันปิดกั้น <chuckles> เฮ้ยอ๋อ
เนี่ยดูดิช้า
ทำแบบนี้เหรอ
ช้าเองคุณช้าเองครับคุณช้าเองกันนี่ผมปิดแล้วผมปิดแล้ว
โอเค หนึ่งสองสามสี่อ๋ออันนี้จะเป็นสามนี่เหรอ
นี่ยัดไปเลยยัดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลยทุกคนปิดไปเลยนี่แหละมันคือคือแปลงใหญ่เนี่ยเราก็จัดไปเลยแบบอันนี้หน่อๆเลย
เอ โอ้แล้วก็รถไถยาวเลย
ส่วนแปลง เออแปลงเล็กเราก็แบบมันฝรั่งเอ้ยแครอทเอ้ยอะไรเนี่ยได้ได้อยู่ได้อยู่
พร้อมอะครับพร้อมอะ จริง
เออที่เหลือเราก็ทำเป็นโรงนาไง
อ๋อลงนาไว้เก็บพวกของพวกนี้ใช่ไหม
เออใช่โรงนาไว้เก็บ
แล้วก็ทำที่จอดรถด้วย
ใช่ yes sir ถูกต้อง
เอ้ยเอาตรงนี้เราออกอีกสักนิดป่ะไอเนี้ย
ทำไมมันแคบอ่ะ
เออมันแคบอ่ะใช่ใช่
เออได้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 เดี๋ยวเราใส่นี่มาเดี๋ยวว่าเราเราต้องช่วยกันมันมีมันมีรถพรวนดินป่ะวะ
เดี๋ยวพี่เอาออกไป มีเหรอ
มันมีไหมรถ
ไม่น่ามีนะพี่ว่า
รถพรวนดินเนี่ย
พรวนดินเหรอ
เออผมว่ามันก็ไม่น่ามีอะมา
ไม่น่ามีมันมีแต่รถไอ้รถ
เราเริ่มทำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมว่าเราเราเลยมาหนึ่งบล็อกเลยถ้าเราจะเอาออกเอาออกเลยพี่เอาออกเลย
รถเกี่ยวรถอันเนี้ย อะไรอ๋อจะ
ปฏิบัติการเสยเลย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 
ไปจะไป
นี่ โอ้ยเวฟการเกษตรว่ะกูเริ่มมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะมีการเกษตรยิ่งใหญ่แล้วทุกคนตอนนี้เอ้ยถ้าเกิดว่าหิมะมาตกมามันจะทำให้ข้าวเราหรือว่าอะไรเราเสียหรือเปล่า
เย็นโอเค ใช่ทุกคน มันไม่น่าเสียหรอกมั้งเพราะว่าพวกหิมะตกมันจะไม่ตกใส่พวกพืชนี่
ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้
พืชอ้าว
<chuckles> เดา
พืชก็ได้ยังอยู่หรือมั้งใช่ป่ะทุกคน
อันนี้เดา ใช่ใช่ใช่ถ้าน้ำมันไม่แห้งไง
นี่แหละเราจะได้มีแบบเนี่ยโคตรโคตรฟาร์ม
โอเค
พอเราทำฟาร์มเสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาทำพวกดาบชุดก่อนหรือว่าหาแร่ netherite นะทุกคนนะ
ใช่เราจะได้สบาย
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปประจนภัยกันยาวๆซึ่งตอนนี้ขอทำอุตสาหกรรมก่อนเดี๋ยวแบบพี่เวฟครับเนี่ยนะผมไม่เห็นพี่จะสร้างอะไรเลย เป็นอะไรมึงไม่เข้าใจ
ก็สร้างอยู่เนี่ย <chuckles> สร้างอยู่เนี่ย
เออกูสร้างนะมึงจะสร้างขนาดไหนอืมซีรีส์ไม่ไม่ซีรีส์นี้ขอพักผ่อนจากมังกรไง
<chuckles> โอ้ มังกรไป
ขอแบบ สบายสบา
เออมังกรผจญภัย
ย คือ
ไม่รู้จะผจญภัยยังไงแล้ว
เออมังกรแบบซีรีส์มังกรโรไปผจญภัยแล้วมันเล่นเหนื่อยทุกคนคุณเข้าใจป่ะ
อืม
คือซีรีส์นี้ผมก็เลยอยากมาเล่นชิวๆอ่ะเออไม่ต้องยอดวิวเยอะก็ได้กูห้าหมื่นกูพอใจแล้ว
ใช่ชิล ๆ สบาย ๆ
แต่ถ้าต่ำกว่าห้าหมื่นก็มีเครียดเหมือนกันนะ
โอเค ห้าหมื่น <chuckles> ซีรีส์นี้ก็จะจบอย่างเร็วนะครับ <chuckles>
<laughs> อ๋อถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าห้าหมื่นนะเนาะ
ใชๆ
อืมซี่รีส์นี้จะจบแบบอย่างรวดเร็วเลยทุกคนแบบมาออกมาแค่ไม่กี่
อืม
part กูไปซะนะลาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออลาก่อน
อืมแต่แต่อย่าเลยเออให้กูได้เล่นยาวๆสัก
เออใช่
สัก
ช่วย ๆ กันดูหน่อยก็ได้
เออสักสี่สิบ part อะไรอย่างเงี้ยขอสักสี่สิบ part โอ้กูสี่สิบห้า part กูดีใจละจริงๆ
<chuckles> ใช่ โอ๊ยตอนแรกกะจะเป็นร้อยพาร์ต
อืมไม่ไม่ต้องไปมากขนาดนั้นสี่สิบห้า
อะ
part นี่โอ้โห ถือว่าแจ่มๆถามว่าซีรีส์ปรสิตอยากเล่นไหมผมอยากเล่นเว้ยแต่ว่าผมกลัวพี่เฟรมจะไม่ไหว
เออ ให้พี่ทำใจก่อนทุกคน
เออมันยากจริงนะหนึ่งสองสามสี่ คือผมบอกเลยว่าซี คือซีรีส์ปรสิตพี่เฟรมเดี๋ยวผมเล่าประวัติประวัติในการเล่นซีรีส์ปรสิตให้ฟัง
อา ๆ เอามา
ผมไปเล่นมาใช่ป่ะ
ใช่
เออผมใส่ชุดเกราะเพชร enchant ทั้งตัว
อะฮะ
เออพี่รู้ไหมผมโดนตีทีเดียวตาย
บ้า มันอะไรจะโหดขนาดนั้น
ไอการโดนตีทีเดียวตายเนี่ยผมไม่เอะใจพี่ผมว่าอ่ะซอมบี้อาจจะโหดก็ได้อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ ๆ อะ
เออแต่ชุดเกราะสลายไปเลย
ทำไมอะ? มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ?
เออมันแรงมากพี่คือซีรีส์เราน้องๆผมว่ามันอัปเกรดมาใหม่คือแบบโอ้โหคือแบบมันโหดกว่าเดิมมากซึ่งเพราะฉะนั้นกูจะเล่นซีรีส์นี้แบบทำใจอยู่ยาวๆนะก่อน
เออใช่ๆทุกคนก็ใจเย็นๆ
ก่อนที่เราจะไปเล่นซีรีส์ใหม่ อืมใจเย็นเผื่อเผื่อกว่าเราจะจบซีรีส์นี้มันมีแบบอัปเดต
ใจเย็นๆเออ เออ เผื่อมันอัปเดตเพิ่มมาอาจจะโหดกว่าเดิม แล้วเราก็ไม่เล่น
<laughs> เออแบบแบบอัปเดตนะทุกคนอัปเดตให้มันแบบดูสนุกเอ้ยดูดิดูดิ
เออ นะครับ ๆช่วยแล้วเนี่ยช่วยแล้ว
เอ้ยมีมีมีคนงานช่วยเอ้ยใช้ใช้เป็นอะไรอ่ะใช้เป็นเหล็กเหรอ
เออ ไม่ ใช้เป็นหิน
เอ้ยผมผมใช้เป็น diamond enchant อ่ะ
โอ้โฮ
enchant อ่ะ
เปลือง มันเปลืองจริง
มันไม่เปลืองไม่เฟรม
ๆ อันนี้มันไม่ได้ ไม่เปลืองมากเห็นไหมเนี่ย ดูสิ
diamond อันนี้ผมหามาเองไง
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
งั้นงั้นงั้นพี่ทำไปนะงั้นพี่ทำไปนะ
ได้ ๆ ๆ ๆ อืมมันเปลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะผมมานะ
มันเปลือง ไปไหนวะ ไปไหนวะ
เออไป craft คูโบต้า
ปืบ โอเค เออว่ะ ไป craft Kubota ดิเร็ว
เออ
ๆ เฮ้ยอย่า
เราต้อง craft คูโบต้าทุกคนเดี๋ยวนะไอ
craft แค่ Kubota craft craft เครื่องของมันด้วยนะ ไอ้เครื่องที่มันอยู่ข้างหลังอะ เครื่องต่อ
เอาไปเอาไปเครื่องหินไหมหรือว่าเป็นเครื่องโง่
เออ เครื่องไม้ไหม เครื่องไม้ดีกว่า เอาช้า
มันมันจะช้าเกินไปไหมอ่ะ
ๆ อุ๊ย มันเร็วเกิน มันก็แบบเราเอาไม่อยู่นะ เราคุมไม่ค่อยอยู่นะ
ใช่เหรอคูโบต้านะ
ใช่ ๆ เออ เอา เอาหินไปก่อน ลอง ลองมาขับเล่นก่อน แล้วก็ค่อยไปอัปเกรด
อ้าวโอเคจัดไป อ่าเดี๋ยวขอดูซิมีโคโบต้าอ่า
เออ อือ Kubota
รุ่นที่เราต้องการกูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่ไง มันเหมือนต้องใช้ล้อรถด้วยนะทุกคน
ทุกคนจริง ๆ แล้วไอ้ mod เนี้ย จริง ๆ มันไม่ต้องใช้ Kubota ก็ได้เว้ย มันใช้รถ รถเก๋งธรรมดาก็ได้
มันไม่เท่
เออ มันไม่เท่แค่นั้นเอง <chuckles>
<laughs>
ไอ้รถเก๋งธรรมดาเราไว้
มันไม่เท่มันไม่เท่อะเฮ้ยแล้วเรา
เราไว้ขนของดีกว่าฮะ
เฮ้ยเราเราเราเป็นคูโบต้าที่แบบวิ่งบนแบบเกล็ดน้ำแข็งหรือว่าเราจะเป็นคูโบต้าแบบไหนดี
เออมันใช้ไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอล้ออ่ะมันเอาเนี่ยไปคราฟได้เอาหิมะไปคราฟได้
ใช่เหรอ
ใช่มันจะเป็นแบบล้อเกาะหิมะเอ้ยเอาเอาล้อธรรมดาดีกว่า
เอาเอาไปล้อธรรมดาโง่ๆเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งบนหิมะเราวิ่งบนเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ย
เอาเอาไปล้อเลยนะล้อ ล้ออ่าล้อ Nether ไอหินลมมังกรไหม
เออเอออันนั้นน่ะล้อที่มันได้ทุกที่อันนั้นน่ะ
เออมันจะสามารถวิ่งได้สุดโอ้โหแล้วกูไม่มีบล็อกลมมังกรสักบล็อกเลยวะทุกคน
ไปเก็บเลย <chuckles> อยู่นู่น
genius
<chuckles> อยู่นู่นครับ <chuckles>
ว้าว genius เลยโอเคไม่เป็นไร
โอ้ยนะ ปึ๊บแล้วก็
สิ่งแรกที่เราต้องหานะทุกคนนั่นก็คือสี
แล้วก
ขนแกะสีดำแล้วเราจะไปเอาขนแกะสีดำที่ไหนครับ
็ ย้อมครับ
ใช่ครับเราต้องย้อมมันครับไปกูไปย้อมกัน
เออเราต้องย้อมมันแล้ว
แกะน้อยค่ะขอหน่อยข้าต้องการล้อรถล้อรถที่เราคราฟไปเยอะๆได้เลยก็ได้นะ
เออมันมันจริงๆมันก็ได้แต่มันมันมันใช้แล้วมันก็มันก็ได้ตลอดเลยนะ
เออใช่เดี๋ยวนะเราได้มาแล้วแล้วก็ครับมันต้องใช้ขนสัตว์ด้วยทุกคนขนสัตว์เดี๋ยวดูว่าเราคราฟนี่ก่อนดีกว่าเครื่องยนต์
นั่นแหละคือเราเปลี่ยนไง เออ เออเอาเครื่องยนต์กันไป
อ่ะฮะเครื่องยนต์เนี่ยมันจะต้องใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าพี่เฟรมบอกว่าเป็นไม้นะทุกคนนะ
เอาเป็นไม้ก่อนเป็นไม้ก่อนทดลอง
เครื่องยนต์คูโบต้า ทดลองไงทดลองมันมันถอดให้อยู่แล้วมันถอดได้อยู่แล้ว
ใช่ทดลองทดลอง เออถอดแล้วเอาไปอัปเกรดได้
โอ้ใช้เครื่องสูบสองอันโอเคเครื่องสูบสองอันเดี๋ยวนะเครื่องสูบสองอันต้องใช้อันนี้แล้วก็ redstone redstone เหล็กนี้หน่อย แล้วก็ครับเครื่องสูบสองอัน
อืม
บล็อก redstone โอเค แล้วก็อันหยังวะ บล็อกเหล็ก
มันใช้หลายอย่างนะ
ใช้บล็อกเลยเหรออ๋อนี่ไงเรามีอยู่
เออมันใช้หลายอย่างหมดได้เลยเครื่องมันใหญ่เครื่องมันใหญ่
ไม้โอ๊กที่บ้านเรามันมีเหลือไหมเนี่ยพี่ทำไมมันไม่มีแล้วอ่ะ
เหล็กอะนะ
ไม่ไม้โอ๊กอ่ะ
ไม่โอ๊กมันได้มีแล้วไม่โอ๊กบ้านเราอะ
ไม่กูจนไม้โอ๊กจังวะ
เออบ้านเรามันไม่เคยมีอะโอเค
นี่ได้แล้วครับได้แล้วครับไม่ต้องห่วงครับได้แล้วครับ
โอเคเรื่อง
เดี๋ยวใส่นี่เข้าไป
ดีดีดี
ขนแกะ ขนแกะใส่เข้าไปล้อรถเนี่ยเราต้องคราฟล้อรถก่อนทุกคนเราต้องใช้หนังสัตว์ เดี๋ยวนะใช้อะไรมาวะ redstone แล้วก็แผ่น หนังสัตว์เหรอหนังสัตว์ที่บ้านเราน่าจะมีอยู่เนาะ
ใช่
แม่เปิดไปหลายกล่องกูไม่เจอหนังสัตว์เลยกูใจคอไม่ดีละ
กูมาครับกระเป๋าหมดแล้ว
อืมเอานี่ไงเจออยู่เจออยู่ได้อยู่เยอะเลยเยอะเลย
<chuckles> โอเค กูนึกว่ากูมาครับกระเป๋าหมดแล้ว <chuckles>
<laughs> เฮ้ยเนี่ยแอบขโมยอ่ะทุกคนดูดิ
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยเราเจอ creeper มาเราจะอะไรมึงเนี่ยฮะไม่เกี่ยวกับเขาเลยลูกไป ไอ้ไม่ต้องเข้ามาใกล้
อืม
อย่านะอย่า
อืม
นะ
ตายซะ
อย่าเข้ามาตูมนะกูออกไม่ได้นะ
ปืนมันโอดีจริงเลย
ไปฮะได้เวลาตะลุยเอาเดี๋ยวเราไปเอาหิน Nether ไม่ใช่หิน Nether เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรหินโลก Ender
เออหินเอนเดอร์ใช่
เออหนึ่งก้อนเนี่ยครับผมเพื่อที่เราจะเอามาเยอะๆเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะ craft เป็นล้อรถเพราะว่าล้อรถของหินโลกมังกรเนี่ยเราสามารถเป็นล้อรถที่แบบวิ่งในสภาพพื้นผิว
ใช่ไม่ไม่มันวิ่งได้ทุกที่เลยเว้ยแต่มันจะเป็นความแรงอาจจะไม่เท่าอันอื่นเพราะว่าอันอื่นมันเป็นเฉพาะเจาะจงไง
อ๋อ
อืม
ใช่เหรอความความแรงมันจะไม่เท่าคนอื่นเหรอ
แต่ ใช่ใช่เพราะว่าสมมติอ่าเราเราขับบนหิมะใช่ป่ะมันอาจจะแรงกว่าล้ออื่นนะเว้ยแต่มันจะแรงไม่สู้ล้อหิมะ
อ๋อคือมันอยู่ในระดับกลางๆ
อืม ใช่อยู่ในระดับกลางๆแบบพอดีพอดีเป๊ะ
อ๋อโอเคกูได้กูได้คาบคูต้าแล้วทุกคน
ๆ
เฮ้ย no no no
<chuckles>
พี่แฟม
ตายนะเว้ย
เฮ้ย no no จิบหายแล้ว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 จิบ
เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะ
มันมีหมูอ่ะมันมีหมูอ่ะ
เฮ้ยมึงแพ้หมูแล้วเนี่ยไม่เอาปืนไหมอะ
หมูอ่ะ มันมีหมู Nether อ่ะมันมาดักอ่ะ
หมูดูเทิดอ่ะ
อุ้ยว่ายตกใจหมดเลยเดี๋ยวนะ
เออ
ขอหน่อยนะครับ ขอหน่อยนะคร
ปึ๊บัก็ตรงนี้
บผมต้องการเอาบล็อกอันนี้กลับบ้านนะครับ โอ้โหมาตั้งหลายรอบกูก็โยนมึงทิ้งตลอดเลยนะรอบนี้กูเห็นข้ามแล้วเพื่อน
โอเค
มาแล้วมาแล้ว โอเคยี่สิบสองอันน่าจะพอมั้งเราคงไม่คราฟรถยี่สิบสองคันหรอกมั้งเนาะโอเคไป
เออพอดีพอดีพอ
let's go เราได้มาแล้วทุกคนเราจะไปคราฟล้อรถหลังจากนั้นเราก็จะไปแว้นกันโอ้ย
แม็กครับอัจฉริยะได้ไว้ทุกคนครับล้อหนึ่งได้ถึงสี่
มึงอะไร ใช่เหรอ
เออใช่มึงมึงไม่จำเป็นต้องครับสี่ล้อครับล้อเดียวพอ
เออว่ะมันยัดใส่ทีเดียวได้นี่เลยด้วยว่ะ เออเดี๋ยวนะเราต้องคราฟอ่าล้อ
<laughs> พอละ
Nether นี่ไง แบมโอเค
เยอะ
ใส่ดิ ไอ ใส่อันเดียวได้ถึงสี่จริงด้วยมา
บอกแล้วบอกแล้วมันดี
ก็แจมก็แจมแล้วเราต้องเอาแผ่นใส่ใช่ไหมทุกคนแผ่น นะแผ่นผมตัวขวาแผ่นกันแผ่นเหรอแผ่น
อื อโอ๊ย
แผ่นที่บ้านกูเหลือปะเนี่ย
แผ่นไม่มีแล้วบ้านเราอะ
เอามันไปไหนอะ
เอาแล้วแม่ไปไว้ไหนอะ
นั่นน่ะเดี๋ยวผมไว้ไหนวะ
น่าจะอยู่ตรงปั๊มน้ำมันหรือเปล่า
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูครับ
ดูดิปั๊มน้ำมันอ่ะน่าจะมี
รอรอดูคูปต้าผมนะครับรอดูคูปต้าผมนะครับคูปต้าผมแรงครับบอกเลย
เราดูอยู่ครับเราดูอยู่ครับ
ไหนวะ
ไม่มี
มีปะ
ไม่มี ไหนวะไอ้ยนี่ไงแผ่นนี่เนี่ยโอเค
นี่สามสิบแปดแผ่นโอ้แล้วบอกไม่มี
มันเยอะเอาก็นึกว่ามันอยู่ดี
เธอเอ้ยนะมาเอา
เออตรงนี้
พอดีอ่ะทุกคนเดินมาเหล็กด้วยคือมันต้องใช้เป็นร้อยกว่าแผ่นเลยนะเว้ยพี่
ฮะ
เออมันมันใช้เยอะมากเลยนะเว้ย แล้วแผ่นนี่มัน craft ไงวะ
เคใช้เยอะขนาดนั้นเหรอ
P A N
ร้อยแผ่น
มันใช้อะไรอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ใช้เป็นคอนกรีตสีขาวแล้วก็จะใช้เป็นเศษเหล็กไม่ยากไม่ยากไม่ยากคอนกรีตสีขาวบ้านเรามี
จุ๊บโอเค
เราสามารถ craft คอนกรีตสีขาวเท่าไหร่ก็ได้
นี
อย่านะ creeper เราไม่อยากกูเคลียร์ก่อนดีกว่ากูกลัวบ้านบึ้มอ่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไม่ต้องสงสัยแล้วแบบพี่เวฟครับทำไมหลุมแถวบ้านพี่หายไปอ๋อเราถมเองฮะ
่ เราถมแล้วนะครับทุกคนนะเรารำคาญมันมาก
เออเราถมแล้วมันมันดูเกะกะมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะ
ใช่
ไหนขอดูซิต้องใช้เท่าไหร่นะจะอ๋อมันใช้สิบหกแผ่น
อือฮึ
เออกูก็พูดเป็นสักร้อยยี่สิบร้อย
อื มนี้
กว่ามันไอ้นี่มันเหล็ก เดี๋ยวนะ
เอ่อ อันไหนที่ไม่ใช้วะ
แยกมา แล้วก็ขนแกะสีดำเราจะเอารถเป็นสีอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช้ รถสี สีเหลืองไป สีเหลืองมันน่าจะเข้ากับแบบทุ่งหญ้าไง
เออสีสีข้าวสีข้าวสีข้าว
ดูภาพไปรถอะ เออ
โอเคมา มาดิลูกพ่อพ่อขอบคุณมากเลยเราหาซิว่าบ้านเรามันมีสีเหลืองหรือเปล่าอยู่ใกล้บ้านเนี่ย ไม่น่ามีอ่ะพี่เปลี่ยนสีอื่นไหมเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี้ได้แล้วโอเค สีเหลืองเพียบเลยบ้านเรา โอ้โฮเอ๊ย
เจอแล้ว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 โอ้โหอยู่ในพื้นที่ที่มึงไม่น่าอยู่เลยอ่ะ
มาดูดิทุกคน <chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เก็บมา เออใช่มันไม่ไม่พี่มันมันอยู่ในซอกหลืบเลยผมมองเป็นไกลๆไป
<chuckles> จบแล้วเอองั้นทำอะไร
ตอนนี้เลยครับผมเรากำลังจะได้แท็กเตอร์คันสีขาวเออไม่ใช่คันสีเหลืองแล้วเราก็จะไปเติมน้ำมันให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์
เค เออ ต้องงี้ดิวะ
เราสิมาดูสิว่า มันจะออกมาเป็นจะไหน
โอเค เรียบร้อยโอ้
ได้แล้ว
ทุกคนอย่างสวย
พี่เฟรมได้แล้วได้แล้ว
ไหน ๆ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  ยกมา ยกมา
กุญแจกุญแจกุญแจ
แจอยู่ไหนวะ เออ อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่นี่
เอาเฮ้ย กุญแจกุญแจ
นี่ ๆ ๆดิ
กุญแจ
มี มีอยู่ มีอยู่
นี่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 
เค เฮ้ย โอเค หมุนมาเลยว่ะ
เติมเติมเติมเว้ยเด็กเด็กปั๊มเด็กปั๊ม
สวัสดีครับพี่ เอาเท่าไรครับ
เออเอา เอาโซเอาเอาเก้าห้าเต็มถังนะเก้าห้าเต็มถัง
เอาต้องเต็มถังอะ รูอยู่ไหน <chuckles>
รู้รู้รู้
รูอยู่ไหน <chuckles>
รู้ รู้ฝั่งนี้รู้ฝั่งนี้อันนั่นแหละนั่นแหละ
เออเฮ้ยจอดให้ตรงรูดิครับพี่
เออเก้าห้าเต็มถังครับเก้าห้าเต็มถัง
เย เฮ้ย ไป ไปไปนั่งอยู่ข้างบนดิ
โอเค
ไปนั่งอยู่ข้างบนดิ เออ จะได้รู้ว่าเท่าไร
เอ้ยเต็ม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 แล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เย้อุ๊ย นี่ขนาดเต็มถังมันลดไปนิดเดียวเอง
เฮ้ยดูดิดูดิไม่มันมันเด้งพี่มันเด้ง
อ๋อ มันเด้งเค
เออระหว่างระหว่างที่มันลดมันก็เด้งไปด้วยเออเก้เอาแล้วว่ะเออ
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ โอ้ รวย รวย เค <chuckles> โคตรช้าเลย เฮ้ย ไปทำอันนั้นด้วย ไปทำไอ้ที่อะไร ที่วางนั่นน่ะ อะไรนะ เรียกวางอะ ที่วางอะ ที่ปลูก ที่ปลูก
ผมก็เลยจะไปเป็นเวฟชาวไร่
เออ
นี่คือโอตาผม ผมทำเกษตรกรมาสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
<chuckles> เย้ เอ๊ะ <chuckles> เอาเหินลงไปดิ <chuckles> โดดด้วยโดดด้วย
เอ้ยเฮ้ยขับขับเพลินนี่ขับเพลินนี่
โดด
เอออยากอยากดูอยากดู เออ
โอ้โวน
อะไรเออ
<chuckles> โอ๊ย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 
เฮ้ ยตายนะตายนะตายนะ
เกือบตายเกือบตาย
เราจะต้องใส่ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ปลูกข้าวด้วย
ใช่ใช่ต้องไปเออก็บอกให้ไปค้าที่ปลูกข้าวเนี่ยเราจะได้ปลูก
เออลืมเลยลืมเลย
ด
ครับที่ปูลูกข้าวทุกคนที่ปลูกข้าวที่ปลูกข้าวมัน
ใช่
มันคราฟยากไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่รวบรวมนั้นให้แล้วกันไอ้เนี่ยหญ้า
มัน มันมันมันเป็นเครื่องยังไงวะ
ไอ้ที่ปลูกข้าวมันก็จะเป็นเครื่องที่มันมีที่พรวนอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมมีเอ่อ
อันนี้เปล่าวะทุกคน
หายกะละมังอ่ะกะละมังข้างบน
น่าจะอันนี้แหละมา
เออใช่
อันนี้นี่พี่พี่อ่ะเปิดดิ
นะ จึ๊บก็จึ๊บ
เปิดเปิด อันนี้วะ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละที่ปลูกข้าว
โอเคคนไหมคนไหมคนไหม
คนดู
เออแบกไปแบกไปแบกไปมีเมล็ดข้าวไหมมีเมล็ดข้าวอ่ะ
เอ้ย เออต้องหาก่อนมาได้อ่ะเปิดไม่ได้อันนึง
เราเราต้องหาเมล็ดข้าวนะเมล็ดข้าวเมล็ดข้าว
เย้เราจะไปใส่แล้วทุกคน
เมล็ดข้าวในบ้าน เมล็ดข้าวนี่ไงมีหนึ่งเมล็ดว่ะ
หนึ่งเมล็ดโอ้
ไม่มีแล้วอ่ะบ้านบ้านเราบ้าน
เฮ้ยว่าเรามันก็จะกระจอกอะไรขนาดนั้น
บ้านกูจนเมล็ดข้าวอ่ะ ไม่มีอ่ะพี่เฟรม
โอเค
เฮ้ยไหนไหนดูดิดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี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  มีนิดหน่อย
เดี๋ยว เออนี่นี่ผมมีผมมีเยอะผมมีเยอะ
เออโอเคโอเคจัดดิจัดดิจัดดิ
เอ๊
จัดดิจัดดิ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยว่ะปลูกแล้วว่ะ เฮ้ยปลูกแล้วทุกคนเนี่ยดูดิ
เร็วเร็วรถรถรถ รถตาเขรถตาเข
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่เลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมันปลูกที่สามแถว
ยา
โคตรเจ๋ง
ดูครับดูครับดูครับ
เย้
อ้าว
ไงเอาหมดละ <chuckles> ได้แค่นี้แหละทุกคน
หมดแล้ว เฮ้ยทำไมทำไมแปลงผักกูได้น้อยอย่างวะนี่กูยังไม่ได้ทำอะไรแปลงผักกูหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็ <chuckles> เออ
โอ้โถชีวิต
ยังไม่ทำอะไรเลยให้ตายเถอะ <chuckles> น้อย
อ้าวทุกคนยังก็ในคลิปนี้ด้วยผมก็ไม่กล้าที่ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนี่ยผมเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมาปลูกฟาร์มข้าวของเราอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับผม
ใช่ ใช่เอ้ยแล้วต้องขับนั้นด้วยเว้ยไอ้รถตัดหญ้า
ทำไมอ่ะเอามาทำไม
เอาเอาบาร์ดี้ไงพอเผื่อมันเต็มเราจะได้ตัดเลย
โอ้ ตัดแบบเก็บ่เกี่ยว
ใช ใช่เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
อ๋อ
เอา
โอเคโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนถึงคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเอ้ยเดี๋ยวนิ่งๆนี่ กูสาจัดระเบียบรถเอาใหม่ดิลงไป เออเอาเออเอาโอ้ว้าวเละไปหมดเลย
<chuckles>
เยี่ยมพี่เยี่ยมเอออะไรที่คิดว่ามันดีก็ทำไปพี่ไป